มาดูตัวอย่างที่2นะครับ ทีนี้เราจะมาดูว่า ในกรณีของการแตกแรงนะครับที่ไม่ได้อยู่ในแนวแกน x กับแกน y นะครับจะเป็นยังไงมาดูโจทย์นะครับ จากรูปจงหาแรงองค์ประกอบของแรง mg ในแนวขนานกับพื้นเอียงและในแนวตั้งฉากกับพื้นเอียง เรามาดูสถานการณ์นะครับ ในภาพเราจะเห็นว่ามีวัตถุอันหนึ่งสมมติเป็นแท่งไม้แล้วกันมีมวล m เมื่อมันมีมวล m ก็จะมีน้ำหนักเท่ากับ mg ใช่ไหมครับซึ่งจะมีทิศดิ่งลง วางอยู่บนพื้นเอียง นะพื้นเอียงนี้เราจะเห็นว่ามันไม่ได้อยู่ในแนวแกน x แล้วก็ไม่ได้อยู่ในแนวแกน y ด้วยใช่ไหมครับแต่ในการแก้ปัญหาบางครั้งเนี่ยเราต้องการแรง ที่อยู่ในแนวขนานกับพื้นเอียงแล้วก็แนว ที่ตั้งฉากกับพื้นเอียงเพื่อหาคำตอบบางอย่างในโจทย์ทางฟิสิกส์เรามาดูนะครับ ครูจะขอลากเส้นที่ตั้งฉากกับพื้นเอียงนะครับ นะตัดตรงนี้ ก็คล้ายๆกับเราสร้างแกน x กับแกน y ในตัวอย่างที่แล้วนึกออกไหมครับ นะเรามีแนวแกน ที่ตั้งฉากกันก็คือสังเกตว่าเส้นนี้มันก็คือตั้งฉากกับ พื้นเอียง มันก็เปรียบเสมือนแกน x กับแกน y ซึ่งทำมุมอะไรกันครับ90 องศาเช่นเดียวกันแต่อันนี้ไม่ได้อยู่ในแนวดิ่งกับแนวระดับแค่นั้นเองเรามองแค่นี้นะครับทีนี้ มุมตัวนี้30 องศา จากความรู้ในเรื่องของเลขาคณิตที่นักเรียนเรียนมาแล้วนะครับเราจะสามารถพิสูจน์ได้ว่า มุมนี้นะครับ จะมีค่าเท่ากันกับมุมนี้อันนี้เราพูดไปคราวที่แล้วแล้วนะครับ มุมนี้ก็30 องศาด้วย จะมีค่าเท่ากัน ในการแตกแรงทำยังไง ตัวอย่างที่1เราลากเส้นปะจาก อะไรครับ ปลายลูกศรตัวนี้ขนานกับแกน x และแกน y ทีนี้เราจะลากโดยให้ขนานกับพื้น เอียงหนึ่งเส้นและอีกเส้นหนึ่งตั้งฉากกับพื้นเอียงแทนเนี่ยลองดูนะครับ ลากขนานกับพื้นเอียงก็ลากมาที่เราเส้นกำหนดนะครับเส้นขนาน มาตัดตรงนี้นะครับ ลากตั้งฉากก็คือเนี่ยเส้นตั้งฉากนะครับ ประมาณนี้นะครับสองเส้นนี้เอาทีนี้เราเขียนแรงองค์ประกอบ เช่นกันแรงองค์ประกอบนั้นก็ต้องมีหางอยู่ที่จุดเริ่มต้นของ mg เหมือนกันหางอยู่ที่เดียวกัน ลากไปไงครับขนานกับพื้นเอียงแล้วก็ลากมาตั้งฉากกับพื้นเอียงลากขนานกับพื้นเอียงก็ลากมาทางนี้ มาเจอกันที่จุดตัด เห็นไหมครับนี่จุดตัดจะเส้นประ เพราะนั้นแรงก็จะอยู่ตรงนี้ นะครับตัวนี้ก็ลากตั้งฉากกับพื้นเอียงก็ลากมานะครับลากมาตรงนี้ ก็จะได้แรงองค์ประกอบในแนวตั้งฉาก เราจะเรียกชื่อว่ายังไง ตัวนี้เราอาจจะ ให้สัญลักษณ์เป็น mg ขนาน อาจจะเขียนอย่างนี้ก็ได้นะครับเส้นขนานแล้วแต่ สับสคริปต์นะครับ ตัวนี้ก็อาจจะเขียนสัญลักษณ์เป็น mg ตั้งฉาก ก็ได้นะครับหรือเราจะเขียนคำว่าตั้งฉากเลยก็ได้ อันนี้ก็เป็นแค่สัญลักษณ์ เช่นเดียวกันทีนี้เรามาดู mg ในแนวขนานก่อน mg ขนานก็คือในแนวขนานกับพื้นเอียง แตกมาในแนวนี้เป็นด้านประชิดมุมไหมครับ แตกมาด้านไหนเป็นประชิดมุมอ่ะแตกไปทางด้านขนานหรือด้านตั้งฉากครับ
ตั้งฉากครับ
ด้านตั้งฉากจะเป็นด้านประชิดมุมก็จะเป็นคอสหรือไซน์ คอสเพราะฉะนั้นแตกมาอีกด้านหนึ่งก็เป็นไซน์เพราะนั้นเราก็จะได้ว่าเท่ากับอะไรครับ
MG
mg ไซน์อะไรครับ
30
30 องศา เห็นไหมครับเราได้สูตรแล้วต่อไปเราก็เป็นไง ก็แทนค่าไปเลย
10 คูณ 10
แต่ในกรณีนี้โจทย์ไม่ได้กำหนดมวลเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้จะต้องติด mg อยู่ใช่ไหมครับต้องติด mg อยู่ ถ้าเราต้องการตัวเลขจริงๆเราก็กำหนดมวลแล้วกันลองกำหนดเพิ่มเติมนะครับสมมติ ครูให้ตรงนี้แล้วกันนะครับให้ m นะครับเท่ากับ20 กิโลกรัมสมมตินะครับเพิ่มเติมหน่อยนึง เพื่อที่ว่าเราจะได้ตัวเลข
20 คูณ 10
เพราะฉะนั้น m ก็คือเท่าไหร่ครับ
20 คูณ 10
20 g
10
9.8 เราประมาณ 10คูณด้วย
เศษ1ส่วน2
ไซน์30 ก็คือ1ส่วน2หน่วยเป็นนิวตัน ก็ได้เท่าไหร่ครับ
100
ได้100นะครับ100นิวตัน เพราะฉะนั้นก็ได้ mg ขนาน100นิวตัน แรงองค์ประกอบ ในแนวอะไรครับ ในแนว โจทย์เขาถามอะไรในแนวขนานกับพื้นเอียงแล้วก็ตอบในแนว ขนาน กับ พื้นเอียง เท่ากับ100 นิวตัน ได้คำตอบในแนวขนานกับพื้นเอียงแล้ว ต่อไปก็เหลือในแนวตั้งฉาก นะครับในแนวตั้งฉากก็คือในแนวนี้ ในแนวตั้งฉาก กับพื้นเอียงเราใช้สัญลักษณ์แบบนี้นะครับก็คือ mg อะไรทีนี้ครับ แต่ก็มาในแนวตั้งฉากเป็นด้านประชิดมุมใช่ไหมครับเพราะนั้นก็เป็น mg cos theta ก็คือ cos 30 องศา theta คือ 30 องศา แทนค่าลงไปก็เหมือนเดิมนะครับก็คือตัวนี้ก็20คูณด้วย10 cos 30ก็คือ รูท3ส่วน2หน่วยเป็นนิวตัน ก็ได้ อันนี้ไปตัด10คูณได้100ก็ได้เป็น100คูณด้วย รูท3นิวตัน จะตอบอย่างนี้ก็ได้นะครับ100รูท3ติดไปเลยหรือถ้าจะทำต่อให้เป็นทศนิยมก็แทนค่ารูท3 1.732 คูณ 100 ก็ได้เท่ากับ 173.2 นิวตัน
เยี่ยมมาก นี่ชีวิตออกมา ขึ้นเอง
ตอบว่าแรงองค์ประกอบในแนวตั้งฉากกับพื้นเอียงนะเท่ากับ 173.2 นิวตัน
พื้นเอง พื้นเองอะ
พื้นอะไรนะ พื้นเอียงพื้นเอียง ดีมากดีมาก พื้นเอียงเท่ากับ 173.2 นิวตัน เดี๋ยวหรือยัง